พระอาจารย์คะคราวนี้ถ้าอย่างแบบโยมจะเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
นะฮะ เจริญพร อ่าฮะ
มันก็มีการศึกษาหลายๆแบบหลายๆวัด
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ละที่ก็อาจจะมีความเหมือนความต่างนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
บางทีเราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแต่ละที่ก็จะพูดถึงตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก่อให้เกิดความสับสนอย่างมากอย่างว่าบางที่ไม่ควรไปนะสอนผิดบางที่ควรไปสอนถูก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักการยังไงคะพระอาจารย์ในการตัดสินหรือการเลือกตรงนี้
อ๋อ หลักการในการตัดสินจริงๆผู้เจ้าท่านตรัสไว้แล้ว
ค่ะ
คือใช้พุทธวจนะนั่นเอง
อ๋อครับ ครับ
ใช้พุทธวจนะเพราะนี่ก็คณะสงฆ์นี่ก็คณะสงฆ์นี่ก็คณะสงฆ์แล้วโยมจะเอาคณะสงฆ์ที่ไหนล่ะ
ครับ
เป็นตัวตัดสิน
ใช่ครับ
ผู้เจ้าจึงวางหลักมหาประเทศสี่ไว้ไงว่าถ้าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอ้างว่าจำมาต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยนะหรือว่าอีกรูปหนึ่งบอกว่าเนี่ยจำมาจากคณะสงฆ์นะ
ครับ
เถระอาวาสนั้นอาวาสนี้เห็นไหมตรงเลย คณะพระวัดนี้หรือว่าคณะพระที่พหูสูตรวัดนั้นวัดนี้หรือภิกษุพหูสูตรรูปหนึ่งวัดนั้นวัดนี้ผู้เจ้าตรัสอย่างไรเธออย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านใช่ไหมเอากำหนดเนื้อความนั้นให้ดีแล้วเอาไปเทียบเคียงใน พระธรรมเทียบเคียงในพระวินัยถ้าลงกันได้กับคำของตถาคตเนี่ยก็คือนั่น ทรงจำมาถูกให้เธอพึงรับเอาไว้
อ๋อ ครับ
ถ้าเข้ากันไม่ได้สอดรับกันไม่ได้ให้ทราบเถอะว่าภิกษุรูปนั้นทรงจำมาผิดให้เธอละทิ้งคำพูดนั้นไปเสียง่ายๆแค่นี้
ครับ
ใช่ไหม
แต่จริงๆก็ไม่ได้แปลว่าภิกษุรูปนั้นมีมิจฉาทิฏฐิหรือว่าไม่ดีแต่เพียงแต่ว่าอาจจะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในบางส่วนท่านก็สอน
ในบางส่วน
ได้ตรงแต่บางส่วนอาจจะเป็นการเพิ่มเติมจากประสบการณ์ของท่านเอง
ใช่ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะมองเป็นอกุศลไปทั้งหมด
อ่า อ่าฮะก็คือ
เราควรจะมองอย่างนั้นไหมเจ้าคะ
พระทุกองค์เนี่ยเป็นสาวกของ
พระตถาคตครับ
พระพุทธเจ้า ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าเรียกว่าสมณะสักยปุตติยะบุตรของสมณะในสักยตระกูลบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะนั้นไม่มีใคร
ค่ะ
รู้ทุกเรื่อง
จะพูดขัดกับพระเจ้าได้หรอก
ค่ะ
นะ ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วและพุทธศาสนิกชนปฏิเสธคำพระเจ้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะพระเจ้าเป็นพระบิดาองค์แรก
ครับ
ที่สอนภิกษุทั้งโลกใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น ภายใต้ความเป็นสงฆ์สาวกเนี่ยไม่ใช่สัพพัญญูอาตมาก็ไม่ใช่สัพพัญญูจำไม่ได้หมดไม่ได้คล่องแคล่วในทุกเรื่องพระแต่ละองค์ก็ไม่ได้คล่องแคล่วในทุกเรื่อง
ครับ
จำได้มากบ้างน้อยบ้างเพราะฉะนั้นอะไรที่ท่านเกินท่านขาดไปเราก็แค่ วางคำเหล่านั้นไปแล้วก็ใช้หลักพระพุทธเจ้าเป็นเกณฑ์แค่นั้น
ครับ
เพราะเราเองก็มีข้อบกพร่องเยอะแต่ละคนก็มีข้อบกพร่องต่างคนต่างมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระบิดาของเราคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ช่วยกันจรรโลงคำของท่านเอาไว้
ใช่
ใครเกินก็ปรับไปใครขาดก็ปรับไป อย่างแต่ก่อนอาตมา เที่ยวว่า <coughs> คนที่เชื่อถือเครื่องรางของขลังอะไรอย่างนี้แต่พอมาศึกษาพุทธวจนะโยมพุทธเจ้าไม่ว่านะ พุทธเจ้ากลับบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น
ค่ะ
เขาเป็นคนดีเบื้องต้นโอ้เราต้องปรับใหม่เลยเราว่าเขาไม่ได้ละเพราะเขาเป็นคนดีเบื้องต้นเขาไม่ใช่คนเลว นี่
เหมือนพวกที่ไหว้เจ้าไหว้ศาลไหว้อะไรใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ดีกว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มแรกคือไม่เชื่อถืออะไรเลยพุทธเจ้าบอกนี้แย่ที่สุด
ไหมครับ ครับ
เพราะเขาจะทำอกุศลได้ทุกชนิด พวกนี้จะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามี
ครับ
นะอกุศลทำได้ทุกเรื่องเห็นไหม
ครับ
พุทธเจ้ามีเหตุผลหมดนะ แต่พวกที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องปลายบุคคลพวกที่3ก็คือถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งละไม่ถือภูเขาลูกเจดีย์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์อะไรละใช่ไหมมีที่พึ่งถูกต้องอย่างนี้
งั้นก็ประเด็นนี้ก็ผ่านแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเข้าไปศึกษาจากที่ไหนก็ตามเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีความรู้หรอกค่ะว่าอันเนี้ยตรงกับพุทธวจนะหรือไม่
อ่าฮะ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ประโยชน์จากคำคำนั้นหรือว่าชีวิตเราดีขึ้น
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าเรามีพัฒนาขึ้นจากคำคำนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้เราตัดสินด้วยวิธีนี้ได้ไหมเจ้าคะ
อือฮึ ตัดสินด้วยวิธีนี้ได้ไหม ได้ระดับหนึ่ง <coughs> แต่ช่วยกลับมาเช็คในพุทธวจนะด้วยเพราะว่าความดีนั้นมีตื้นลึกหลายระดับซึ่งสมมุติว่าถ้าโยมไปศึกษากับอุทกดาบสอาลาลาดาบสโยมได้สมาธิดีไหมจิตสงบไหมดีแต่หลุดพ้นได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
เห็นไหมเพราะฉะนั้นจะหลุดพ้นได้จริงหรือเป็นมรรควิธีที่ถูกต้องจริงที่โยมจะถ่ายทอดให้ลูกลูกทำอย่างนี้นะหลานทำอย่างนี้นะ มันจะต้องเป็นบทพยัญชนะที่ไม่คลาดเคลื่อนจริงไหม
ครับ
ถ้าคลาดเคลื่อนก็เหมือนเกมกระซิบที่โยมพูดกันต่อๆไป10 คน100 คน
ผิดเพี้ยน
ใช่ไหมผิดเพี้ยนนี่กระซิบกันมา 2,500 กว่าปีนะโยม
ครับ
ถ้ากระซิบไม่ดีก๊อปไม่ดีเนี่ยเรียบร้อย
ครับ
ลูกหลานเหลนโหลนเรา จะเป็นศาสนาอะไรก็ไม่รู้
ใช่
ที่เป็นอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมว่าอ๋อวัดนี้ก็แบบหนึ่งวัดนี้ไป ทำอย่างนี้วัดนี้แก้กรรมแบบนี้มีแก้กรรมหลากหลายแบบเหลือเกิน
ใช่ครับ
อาตมาจึงต้องออกหนังสือแก้กรรมโดยพระตถาคต
เหรอคะโหน่าสนใจจังเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ ในปัจจุบันเนี้ยนะคะพี่จื้อ
ครับ
ก็จะมี
แนวทางปฏิบัติที่
คำ มากมายนะคะมีทั้งอภิ
ใช่ อภินิหาร
นิหารเอ่ย
อิทธิปาฏิหาริย์
ใช่แล้วก็มีหนังสือต่างๆออกมามากมายอะค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เนี่ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เราหลงได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีในพุทธวจนะหรือไม่แล้วเป็นการหลงในวงกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีสติปัญญาหรือเราควรจะมีหลัก
อ๋อ
ใดคะในการที่จะพิจารณาว่าสิ่งใดควรเชื่อไม่ควรเชื่อควรจะ
การใช่พิจารณา
อ๋อ
ปฏิบัติตามหรือไม่อย่างไร
อ่าฮะ
อาจารย์มีแนวทางอย่างไรบ้างครับพิจารณาแนวทาง
ซึ่ง จริงๆตรงนี้ถ้าโดยพื้นฐานก็คือไม่ยากก็คือ แค่เราศึกษาพุทธวจนะ
ครับ
ตอนนี้มันมีซีดีที่บรรจุพุทธวจนะไว้ทั้งหมดแล้วสแกน10 วินาทีรู้แล้ว
ครับ
ว่าพุทธเจ้าเคยตรัสคำนี้ไว้หรือไม่ใช่ไหม ตอนนี้เรายุคไอทีเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ตรงนี้เราไม่ต้องมาคอยเปิดหนังสือเล่มโตๆอย่างนี้ใช่ไหมว่าเอ๊ะเขาบอกอย่างเนี้ยพุทธเจ้าเคยสอนหรือไม่นะนี่ก็อย่างหนึ่ง และหลักก็คือหยิบหนังสือธรรมะทุกครั้งลองหยิบพุทธวจนะขึ้นมาสินะหยิบพุทธวจนะขึ้นมาทุกครั้งทุกครั้งเราจะค่อยๆสั่งสมสุตตะรู้ไปทีละบท2บท5 นาที10 นาทีขอเวลาแค่นี้แต่ละวัน นะ โยมหยิบคำพุทธเจ้าเนี่ยเสียหายอะไรไม่เสียหายเลย
ครับ
นะหยิบคำพระศาสดาของเราใครบอกสอนเกินขาดปุ๊บโยมจะรู้หมดเลย
ครับ
วัดนี้สอนเกินที่นี่สอนขาดที่นี่สอนพอดีตรงไหนแล้วเราก็ใช้คำพระตถาคตได้ใช่ไหม เพราะนั้นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยพุทธเจ้าก็ตรัสไปอยู่นะเป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้แต่มันเป็นความรู้ทางโลกนะ
ครับ
เหมือนโยมสร้างจรวดได้ผ่าตัดเป็นตีกอล์ฟเก่งแต่ยังหลุดพ้นไม่ได้นะพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเกิดแก่และตาย
ครับ
นะถ้าธรรมชาติ3อย่างนี้ไม่มีอยู่ในโลกพุทธเจ้าบอกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องเกิดมาในโลก
ครับ
และเรื่องของปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตได้หรือที่ปาฏิหาริย์พระตถาคตตรัสอย่างไรกับเกวัตตะบอกเกวัตตะตถาคตรู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์ใช่ไหมคือมันดึงมันจูงความสนใจของคนออกไปจากอริยสัจสี่ แต่ทำไมพระเจ้าแสดง พระเจ้าบอกท่านแสดงเพราะว่ากุลบุตรบางคนเนี่ยเลื่อมใสศรัทธาเพราะเหตุอันนี้แต่เพราะว่าตถาคตเป็นผู้รู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคลได้ดีที่สุดนะว่าคนคนนี้ต้องชักจูงอย่างนี้นะคนคนนี้ต้องชักจูงอย่างนี้ถึงจะเหมาะสมนะเพราะนั้นเป็นความสามารถเฉพาะของพระตถาคตพระเจ้าจึงบัญญัติให้ภิกษุทั้งหลายห้ามแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ อันนี้
อ๋อค่ะ
ก็เป็นพระวินัยนะที่ความเป็นสมณะสักยปุตติยะก็ควรจะเคารพศรัทธาในพระตถาคต
อืมค่ะสรุปแล้วเนี่ยหลักการจริงๆที่สำคัญจริงๆคือเราต้องมีความรู้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีความรู้เราก็จะไม่มีเข็มทิศไม่มีแผนที่
ใช่ตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการศึกษาด้วยตัวเองก็อย่างที่พระอาจารย์แนะนำว่าเราจะต้องอ่านพุทธวจนะด้วยตัวของเราเอง
ใช่ ทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องเยอะก็ได้วันหนึ่ง
ค่ะ
2-3 นาที5 นาที นะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้เราก็สามารถเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
<laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะต้องหลงเชื่อไปตามนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะค่ะค่ะ
ครับ
พี่จื้ออย่างนี้เราก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ
เยอะมากครับ
ในเรื่องของการที่เราจะเริ่มต้นปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ
ต้องมีเข็มทิศมีแผนที่นะคะ
ที่ถูกต้องแนะนำให้ศึกษาพุทธวจนะนะครับคือธรรมะจากพระโอษฐ์นะครับ ตอนนี้ทางวัดมีการจัดพิมพ์นะครับหนังสือคารวะชั้นเลิศนะครับ หมอกิจจะแจกให้กับท่านผู้ชม กี่เล่มดีครับ
ท่าน ผู้ชมที่โทรเข้ามานะคะ20ท่านแรกนะคะในตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปนะคะพระอาจารย์ท่านเมตตามอบให้กับทางรายการของเรานะคะ20ท่านแรกนะคะโทรเข้ามานะคะตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะค่ะแล้วเราจะจัดส่งไปให้นะคะค่ะวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราหมดแล้วนะคะแต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็ยังอยู่กับเราต่อไปนะคะเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ